เราชื่อกีรันพิพิธพงษา
กีรัน พิพิธพงษา
หลานแม่พิม ผู้ยอมตายแต่ไม่ยอมเสียฟอร์มให้ใคร
อ่า สวยจัง
ยกเว้นแต่
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตตัวเล็กหน้าตาน่าหยิกที่กำลังจะยิ้มหวานให้เราในสาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอ้ย เสียศูนย์ไปไม่เป็นเลยทีเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน
มีอะไรจะบอกเราปะ
คนเท่ๆอย่างเรา
มีอะไรจะบอกหรอปะ
โดนถามตรงๆแบบนี้ก็ต้อง
อื ม
คือกี้ คือ
เอิมเอออืมเออ
คือกี้ คือกี้
เออ
กี้
เออ อ่ะอ่ะอ่ะบอกไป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 กี้กี้
คือกี้ชอบชอบ
ฮะ
กี้
กี้เอ๋ย
เรามีอะไรจะบอก
น่ารักดีนะ เฟเมใช่ปะ
กี้กี้
อ่านว่าเมเนาะไม่ใช่เมธเนาะเมเฟเม
ฮะ จิ้งจก
จิ้งจก ไม่รอดสักที เออ อะไรอ่ะว้าย
แค่บอกรักทำไมอุปสรรคมันเยอะจังวะ
เออแม่อุปสรรคในชีวิตมันเยอะจังวะ ไอลอฟแฟคทอรี่ค่ะ present
กูว่าพีมอ่ะอ่อนมึง จริงเหรอ อยากรู้ปะล่ะ งั้นต้อง
We must
ซอตอพอ
ไว้
ซอยเต็งพังซึ่งต้องพิสูจน์อีง่าว
ง่าว จัดง่าว จองแล้ว ซีรีส์จะไม่ด้วยความหวานค่ะ หวานจริงไหมฉันว่าไม่หวานหรอกถ้าเขียนมาอย่างเงี้ยถ้าปูเรื่องอย่างเงี้ยไม่หวาน ไม่หวานแน่นอนถ้าเขียนคำถ้าเขียนคำขั้นซีนอะ
ที่น่ารัก
น่ารัก พี่กี้
อ่ะพี่ให้
มึงอันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นบรรยากาศของโรงเรียนหญิงล้วนเนาะหญิงล้วนเป็นอย่างเงี้ยนะหมดเลย
ที่สวย โห ปากน่าจูบจัง
ปากหน้าจูบจัง
แล้วก็ X มากด้วย
หวานค่ะแม่ เออเอ็ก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  พี่น้ำนี่น่ารักเนาะพี่น้ำเล่นเรื่องไหนก็น่ารักเนาะ
Little What does it mean?
พี่น้ำอายุเท่าไหร่อ่ะ
แปลว่าแรด
บอมบอมไปบอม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 
กูว่าเข้าสู่ภาวะ
เด็กเบงเค
พีม explosion แล้วมั้งมึง
เด็ก บี เอ็ม เค เหรอ เบงเคนี่คือ บี เอ็น เค เหรอ
พรุ่งนี้ถ้าจะแรงเวอร์
เบงเคแปลว่าอะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
เอ๊ะ เดะเดะเดะเดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวซีรีส์เต็มไปด้วยความกวนค่ะ
อ้าวกี้
น้องกี้ อันนี้ใครอ่ะตัวร้ายเหรอ
แปลว่าร้อนใช่ปะ
บี เอ็น เค อ๋อโอเค วงไอดอลญี่ปุ่นแม่ น้ำหนึ่งเจนไข่มุกจาก บี เอ็น เค ค่ะ เรื่องนี้จะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วยนะแม่ลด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 อ่ามาละ
พักผ่องสูงตีขาวดูอบอุ่น
เหาะ เหาะ ที่นี่ที่ญี่ปุ่นเหาะ
ช่วงนี้กูยิ่งหนาวอีกอะ
เหาะ ซีรีส์ชวนให้คิดค่ะ
กี้ พิมร้อนอ่ะ
พี่ร้อนอ่ะ พี่ค่อยๆร้อนนะคะ
อย่าไปชมว่าปากใครหน้าจุ๊บอีกนะรู้ไหม
พี่ค่อยๆร้อนพี่ค่อยๆร้อนพี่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 เออค่อยๆไป
จะลงโทษกี้
เออค่อยๆไปเดี๋ยว TikTok หนูแบนพี่
ลงโทษแบบไหนอะ แบบนี้ไง
like this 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 อ่ะไปไปไปข้างล่างนะเออไป
เป็นการลงโทษที่หอมหวนมากจ้ะ
ไม่ทันละ เป็นการลงโทษที่หอมหวนมากเลยค่ะ กูสู้กับระบบจริงๆอ่ะตอนเนี้ย
ดึกป่านนี้แล้ว ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
ก็พิมพ์รอกี้อะ รอทั้งที่กี้ไม่อยากกลับบ้านด้วย
ระบบเกิน
อย่าหายไปจากพิมพ์อีกนะ
อืม
ต่อจากเนี้ย พี่จะรอเดินกลับบ้านพร้อมพิมทุกวันเลยนะ อืม หยุดทำไม พิมหยิบให้แล้วกี้จะได้ไม่ต้องมือเปื้อน
อยากรู้เหมือนกันเลยนะว่าเวลาแบบ เขาถ่าย pilot อ่ะ เขาใช้เวลาถ่ายกันกี่วัน เพราะมันหลายซีนมากเลยอ่ะ มันถ่าย
ถ้าพิมตกลงคบกับกี้
pilot มันถ่ายหลายซีนเนาะ
เก็บสร้อยเกียร์นี้ไว้
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะไม่สนุกเลยอะมันต้องเก็บซีนเยอะอะ
แต่ถ้าไม่ คิดจะเก็บไว้เอง ให้แล้วเอาคืนอ่ะ
จริงเหรอถ่ายกันทันเหรอ
รู้หรืออะไร
ทันเหรอ
เป็นแฟนกับพีมอ่ะห้ามดื้อนะ
หรอทันเหรอ
รู้ไหม
ไม่น่าทัน สามสี่วันเปล่า
พิม
ทันเหรอ ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ก็มีดราม่าของฟรีนเบคสองวัน
พิมขอโทษ ไม่เคยมีใครบอกพิม
จริงเหรอสองวันเองเหรอ
ว่าคำขอโทษมันไม่ใช่คำตอบอะ ถ้าพิมมัน พิมก็จะไม่ต้องมัน
ปริศนาสองวัน
พิมคิดบ้างปะ
อืมอืม get it get it
ว่าถ้ามัน เราก็ต้องแต่ง
แต่ว่าต้องสวิตช์อารมณ์กันฉ่ำมากเหมือนกันเนาะ เพราะมันคือแบบสุขเศร้าเหงาโกรธทุกอย่างแบบในวันในวันเดียวอ่ะมันคือก็คือจะบ้าตายกันอยู่นะเอาดีๆนะถ่ายฟีดในวันถ่าย pilot อ่ะ เนาะ แบบ
พิม พี่ขอโทษ
กี้ขอโทษ จริง เก่งกันมากจริง
พอพอพอหยุดหยุด จี แอล เรื่องนี้ไม่มีดราม่าไม่มีขมขอหวานฉ่ำๆบ้างได้ปะเซนเซ
ๆเซนเซ
ได้เลยค่ะท่านรอง
ได้เลยค่ะท่านรอง ปิ้ง น่ารักจึง พ่วงกับเดียวกันกับแก๊ปเหรอคะ แม่แม่แม่จะจะจะนักถึงในในจะจะไม่จะจะไม่ใช่น้อยหัวใจฉันมีบางช้ำและเฝ้ารอจะขอให้เธอหันมามองฉันสักที
สรุปมีอะไรจะบอกพีมเนี่ย
หวานฉ่ำๆ
พีมรอนานแล้วนะ
ขอแบบหวานฉ่ำๆก็คือลูบจูบกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยเหมือนกัน ไม่รู้หรอคะว่ามันจะแบนนะ <laughs> หนูเนี่ยไม่รู้หรอว่าจะแบนไม่ใช่เขานะหนูเนี่ย
มาได้แล้ว
ไอ้กลัวมากเลย นี่ของคุณม่อนค่ะแมวเป็นคนม่อนแมวค่ะเป็นคนแต่งปินพัท หนึ่งสองสามสี่ แม้รู้ว่าฉันไม่รู้จะสั่งสักในในไม่รู้ว่าเธอจะต้องเป็นจะน้อยหัวใจฉันมีบางเธอเพลงนี้ใช่เพลงอะไรนะ จะใจให้เธอหันรักปากแข็งค่ะ somewhere somehow somewhere some อะไรนะ somewhere somehow somewhere somehow หรอ somewhere some อะไรวะ เฟกัญญารัตน์ค่ะเมธยดา รุ่นหลานเสวต coming soon ค่ะ ชื่อเรื่องอะไรนะ somewhere somehow หรอ